เรื่องจริงของคมสันแทลีแฟชเอ็กซ์เพรสเหมือนในซีรีส์แค่ไหนซีรีส์ส่งขรามส่งด่วนที่หลายคนดูอยู่ตอนนี้เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากผู้ก่อตั้งแฟชเอ็กซ์เพรสแล้วเรื่องจริงของคมสันแทลีจะเหมือนในซีรีส์แค่ไหนเซฟคลิปนี้เก็บไว้แล้วมาลองเทียบกันค่ะคมสันแทลีเกิดเมื่อวันที่1มกราคมพศ253 4ที่หมู่บ้านดอยวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายด้วยฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยจึงต้องช่วยพ่อแม่ค้าขายตั้งแต่เด็กเลยซึมซับเรื่องธุรกิจมาตั้งแต่ตอนน,น ชีวิตจริงคมสันเรียนจบปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางระหว่างเรียนก็ยังนําเข้าสินค้าจากจีนมาขายนักศึกษาจีนกับรับสอนภาษาจีนควบคู่ไปด้วยตอนปี3เขาได้เป็นซ e o ชั่วคราวของบริษัทท่ารายที่ขาดทุนหนักเขาปรับทีมใหม่ซื้อเครื่องจักรและที่ดินเพิ่มพลิกกลับมากาไรราว15ล้านในปีเดียวหลังเรียนจบเขาก็ย้ายไปเชียงใหม่ทําธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กับนักลงทุนจีนและได้เคยเป็นซ e o บริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ด้วย แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะปังเสมอไปนะคะเขาเองก็เคยเจ๊งจากการเปิดโรงเรียนสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติอยู่เหมือนกันหลังพักตั้งหลักเขากลับมาเริ่มทําธุรกิจในหน้าอสังหาริมทร,รัพย์ทารายได้ทะลุ100ล้านในปีเดียวเงินก้อนนี้แหละที่กลายเป็นทุนเริ่มต้นสู่ธุรกิจใหญ่ต่อมาเขาร่วมลงทุนบริษัท4 t e x p r e s s รับสินค้าทั่วโลกส่งไปในจีนภายใน3ปีก็สร้างกําไรจนปันผลให้หุ้นส่วนได้ราวเดือนละ20-30ล้านประสบการณ์ตรงนี้เองทําให้เขาเข้าใจระบบโลจิสติกระดับโลกและเห็น ว่าไทยยังไม่มีระบบขนส่งที่รวดเร็วและราคาถูกแบบจีนเลยพอมีไอเดียจะตั้งแฟ e ชเอ็กซ์เพรสสิ่งแรกที่คมสันแซ้รีทำคือหาคนเก่งด้านระบบเขาให้ภรรยาชาวจีนไปถามญาติซึ่งเป็นฝ่ายเ R ของอาลีบาบาว่าพนักง,งานคนไหนน่าเสียดายที่สุดถ้าเขาลาออกคำตอบคือวเว่ยเจียหรือรุ่ยเจียในซีรีส์นั่นเองเว่ยเจียเป็นพนักง,งานระดับสูงที่ได้รางวัลพนักง,งานดีเด่น5ปีซ้อนคมสันไม่รอช้าบินไปจีบถึงเซี่ยงไฮ้ชวนมาเที่ยวไทยช่วงสงกรานแล้วพาไปดูประดิษ์ไทยสาขา เดอะสตรีทรัชดาให้เห็นกับตาว่าตลาดขนส่งไทยยังโตได้อีกเยอะ Flash Express เปิดตัวเมื่อ9ก้าพฤษภาคม5 6 1ด้วโดยแนวคิดใหม่หมดเลยทั้งรับพัสดุถึงบ้านไม่มีขั้นตำ่ำเปิดทุกวันไม่เว้นเสาร์อาทิตย์ในราคาเริ่มต้นแค่19บาทจากที่รายอื่นเริ่มราว60บาททำเอาตลาดสะเทือนเลยค่ะแค่ปีแรก Flash Express ก็ส่งพัสดุไปกว่า100ล้านชิ้นแล้วยิ่งโควิด -19 มาก็ยิ่งโตพัสดุสะสมแตะ300ล้านช่วงพีคสูงสุดเคยแตะถึง2ล้านชิ้นต่อวันคมสันแซ เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าไม่ว่าคุณจะยากจนแค่ไหนนามสกุลอะไรหรือเรียนจบจากที่ไหนคุณก็สร้างสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นได้ถ้าเลือกอุตสาหกรรมที่ใช่ตลาดใหญ่พอเจาะช่องว่างให้ตรงจุดและมีทีมที่ดีนี่แหละค่ะคือเรื่องราวของคมสันแจลีที่ได้ถูกหยิบไปสร้างซีรีส์สงครามส่งด,วด่วนที่หลายคนกําลังดูอยู่และรู้ไหมว่าในเรื่องมีคมสันตัวจริงผมมารับบทเป็นพ่อค้าด้วยนะคะใครดูแล้วเจอลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ